วันนี้เราจะมาทำสังขยาใบเตยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่ น้ำตาล บวกกับเกลือเนาะ แล้วก็กะทิ นมข้นจืด นมข้นหวาน น้ำใบเตยเข้มข้น และแป้งข้าวโพดนะจ๊ะ เดี๋ยวสัดส่วนจะขึ้นไว้ให้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ตอกไข่ ตีเลย ใส่น้ำตาล สองช้อนโต๊ะ และเกลือ หนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นใส่กะทิค่ะ นี้ใช้ครึ่งถ้วยตวง เราทำแค่ครึ่งสูตรเนาะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่นมข้นจืด อันนี้เราใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นเนาะ หนึ่งถ้วยตวง ตามด้วยนมข้นหวาน นมข้นหวานใช้แค่หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะจ๊ะ คนจ้ะ น้ำใบเตย ครึ่งถ้วย น้ำใบเตยนี่เราใช้ใบเตยประมาณ ห้าถึงหก ใบเนาะ ปั่นกับน้ำครึ่งถ้วยตวง แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำมันออกมา คนเข้ากันแล้ว ใส่แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง คนส่วนผสมจนละลายเข้ากันทั้งหมดนะคะ จากนั้นนำส่วนผสมไปตั้งไฟ ตั้งในภาชนะที่มีน้ำเดือดเนาะ แล้วก็คนตลอด คนตลอดจนกว่าส่วนผสมของสังขยาเราจะข้นเหนียวนะคะ ดูจนส่วนผสมเริ่มหนืดเป็นรอยตะกร้อแบบเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ปิดไฟเอาลงมาตั้งพักให้เย็นเนาะ แล้วก็เสิร์ฟกับขนมปังได้ ปาท่องโก๋ได้ ครัวซองก็ได้นะจ๊ะ หรือว่าจะทานแบบร้อนๆอุ่นๆก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะ นี่ไง ฟองเริ่มหายแล้ว ฟองเริ่มหาย ตัวสังขยาเริ่มข้นขึ้นเป็นรอยตะกร้อแบบนี้ โอเค สูตรนี้หวานมันกำลังดีค่ะ ไม่หวานจัดจนเกินไปนะ ยังไงลองทำกันดูนะคะ พักสังขยาไว้จนเย็นสนิทนะคะ ก็สามารถตักเสิร์ฟหรือว่าเก็บใส่ตู้เย็นไว้ทานได้หลายวันเลยนะ อันนี้ทานคู่กับขนมปัง กาแฟก็ได้นะคะ โอเค ลองทำดูกันนะคะ ไม่ยากเนาะ ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ